แฟนๆได้ลุ้นสักนิดนึงได้ไหมว่า ต่อจากนี้สมมติแฟนๆอยากจะติดตามผลงานของเจมส์นะคะสามารถติดตามอะไรได้บ้างแล้วมีอะไรให้ติดตามอีกบ้าง
อ๋อ ได้เลยครับผม
แบบแอบ spoil นิดนึงก็ได้
แอบ spoil ใช่ไหมครับ ก็คือ ยังไงก็ขอฝากติดตามนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่องทาง IG ของเจนะครับผมก็ช่องทาง IG X หรือว่า TikTok นะครับ แล้วก็ฝากติดตาม เร็วๆนี้เร็วๆนี้ <laughs> จริง ฮะ พุ่งไม่ใช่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 ก็ยังนะครับผมก็ขอฝากติดตามนะครับผมแล้วก็มีคอนเทนต์ในบ้านของดูมันดิด้วยนะครับผมก็ขอฝากติดตามทั้งสองช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นมันดี Channel หรือว่าดูมันดิทีวีนะครับขอฝากด้วยครับ
我们的苏苏呢，也希望大家呢，就是可以多多关注他的作品，然后也可以去关注他的 IG，对不对？然后最近呢，也会有两部新的作品。
对，就大家可以稍微的期待一下，但可能这边
期待一下，对。
透露不了。